ดาด้าพูดแล้ว นานาต่อรองเรื่องใช้หนี้ สาม ล้านไว้แบบนี้ แม้จะเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันสำหรับนานาราบีน่าและดาด้าวรินดาดำรงผล โดยล่าสุดนะคะ ดาด้าก็ได้อัปเดตคดีหลังแจ้งความเพื่อขอเงินคืนหลังสูญไป สาม ล้านบาท โดยดาด้าตอบชาวเน็ตผ่านไลฟ์สดว่าได้เงินคืนหรือยัง บอกว่ายังไม่ได้คืน แต่ให้โอกาสเขา นานาติดต่อมาขอเริ่มคืนในปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป ตนให้โอกาสเพราะเข้าใจลูกหนี้ คอนเสิร์ตก็ยกเลิก เพราะสปอนเซอร์ถอน นานาโทรมาอธิบายว่าขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน เพราะมันต้อง cancel ศิลปิน ต้องเอาเงินอีกก้อนมาจ่าย ซึ่งเราก็ให้โอกาสของเรา เขาก็ขอเริ่มปีหน้า เรียกได้ว่าเป็นภาพที่หาได้ยากมากเลยล่ะค่ะ ในคดีหนี้สินแบบนี้ ที่เจ้าหนี้จะออกมาพูดให้กำลังใจ และยืนยันความเป็นเพื่อนอย่างเหนียวแน่นแบบนี้ ต้องยอมรับในสปิริตของคุณดาด้าที่ใจกว้าง และความรับผิดชอบของคุณนานาที่กล้าเผชิญหน้าค่ะ ทางเราทีมข่าวทุกวันบันเทิงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะคะ